ย้อนมาเกิดในตอนจบของเรื่อง1มิลลิเมตรฉันคิดว่าฉันคงจะไม่เข้าร่วมในวันนี้หอรออก สู่หอรานที่อยู่นอกรถพูดกับผู้หญิงที่อยู่ตรงหน้า อะไรนะเธอจะไม่มาเธอล้อฉันเล่นหรือเปล่าลูกค้าของเรากำลังรออยู่นะตอนนี้ เธอมาบอกฉันว่าเธอจะไม่ไปเนี่ยนะหญิงสาวตกใจกับคำพูดของซูหอราน ฉันไม่ได้ล้อเล่นมันก็แค่มิลลิเมตรฉันรู้สึกปวดท้องกระทันหันนะฉันเสียใจจริงๆนะซูหอรานดึงแขนของเธอออกจากการจับของอีกฝ่ายพร้อมกับตีสีหน้าเจ็บปวด เธอแน่ใจนะผู้หญิงคนดังกล่าวจ้องหน้าซูหอรานอย่างเคลือบแคลง ลูกค้าวันนี้อยู่ที่ถงซานนี่เป็นโอกาสที่ดีเลยนะอย่าบอกนะว่าฉันไม่ได้เตือนเธอเรื่องนี้นอกจากนี้ถ้าเธอกันตัวเองออกมาเธอจะไม่ได้กินฟรีอีกเลยนะในวันนี้ ฉันรู้ค่ะฉันเข้าใจดีฉันก็อยากจะหาเงินเพิ่มขึ้นอีกเหมือนกันนะมันก็แค่เป็นจังหวะที่ไม่ดีนะหองอจียอตามใจตามใจยังไงก็ได้หญิงสาวขัดซูหอรานอย่างเสียอารมณ์และเข้าไปในรถอย่างไม่สนใจผู้หญิงอีก 2-3 คนที่ยังคงยืนอยู่ด้านข้างรถ ปังช่างเนรคุณจริงๆซูหอรานได้ยินเสียงของหองอจียอทันทีที่ประตูปิดเสียงดังสนั่น คำพูดของหญิงสาวทำให้ซูหอรานรู้สึกกระอักกระอ่วนหากแต่ไม่ได้โกรธแต่อย่างใดจะเป็นอะไรไปถ้าเธอจะถูกด่าไปบ้างในตอนที่ต้องเผชิญหน้ากับความตายของเธอถึงแม้ว่าซูหรนจะไม่รู้ว่าเธอจะต้องตายอย่างไรหากเธอเข้าไปร่วมกับงานของลูกค้ากับหองอจียอแต่เธอรู้แน่นอนว่าเธอจะต้องตายก่อนวัยอันควรหากเธอเข้าร่วมในวันนี้ซึ่งนั่นคือสิ่งที่ก็ถูกกล่าวถึงในนิยายต้นฉบับไว้ทั้งหมด ในชีวิตจริงซูหอรันเป็นนักดนตรีซึ่งเธอเพิ่งจะแต่งเพลงไปเมื่อไม่นานมานี้ถ้าหากเพลงนี้แต่งเสร็จมันจะต้องเขย่าโลกและกลายเป็นผลงานชิ้นเอกของเธอโชคร้ายที่เธอตายอยู่ข้างๆเปียโนของเธอเพราะการรอดนอนเป็นเวลานานในขณะที่หญิงสาวแต่งไปได้ครึ่งเพลง ตอนที่ซูหอรานฟื้นมาอีกครั้งเธอก็พบว่าตัวเองได้กลับมาเกิดใหม่ในนิยายโรมานซึ่งเธอได้รับคำแนะนำมาจากผู้ช่วยของเธอเอง ในนิยายต้นฉบับจบลงด้วยพระเอกผู้หล่อเหลาและร่ำรวยแต่งงานไปกับนางเอกผู้มากความสามารถซึ่งเกิดมาในครอบครัวที่ธรรมดาสามัญพวกเขาอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขและมีลูกฝาแฝดคู่หนึ่งเป็นผู้ชายคนผู้หญิงคนในขณะที่อาชญากรรมที่เกิดขึ้นทั้งหมดโดยซูหอรานหญิงสาวผู้ร่ำรวยซึ่งรับบทเป็นนางร้ายตัวประกอบหมายเลขหนึ่งที่มีชื่อเดียวกับเธอนั้นก็ตกต่ำลงหญิงสาวถูกผู้คนเกลียดชังพร้อมกับถูกขับไล่ออกจากครอบครัวและพ่อแม่ของเธอก็ถูกฉุดลงให้ต่ำไปพร้อมกับเธอด้วยเช่นกัน บทสรุปสุดท้ายที่ถึงแม้ว่าซูหอรานจะไม่ได้ตายแต่จุดจบของเธอนั้นยิ่งกว่าความตายเธอถูกข่มขืนถูกทำให้หวาดกลัวและกลายเป็นผู้หญิงในบาร์บนย่านโคมแดงโดยตัวเธอเองในตอนสุดท้ายของเรื่องมีตอนพิเศษที่เกี่ยวกับลูกฝาแฝดของพระเอกนางเอง ตัวร้ายผู้บ้าคลั่งและโรคจิตซึ่งตัดสินใจไปทำร้ายลูกสาวของนางเอกผู้ไม่ควรไปยั่วโทสะจึงถูกทุบตีอย่างทารุณจากลูกชายของนางเอกนี่เป็นแค่ตอนพิเศษของตอนจบจึงไม่ได้มีการพูดถึงซูหอรันอีกเลยในหนังสือมีเพียงการบอกกล่าวแบบสั้นๆเกี่ยวกับเธอในตอนพิเศษที่ย้อนกลับไปเมื่อ10 ปีก่อนซูฮานซึ่งถูกหลอกหลอนจากเพื่อนๆที่งานเลี้ยงระหว่างในงานเลี้ยงนั่นเองซูฮานในวัย12 ปีต้องมาเป็นพยานในฉากซึ่งคนที่เขาเรียกว่าแม่ถูกเหยียบย่ำจนตายซึ่งนั่นเป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้เขาเปลี่ยนไปและกลายเป็นคนโรคจิตและนี่เป็นตอนพิเศษที่ซูหอรานมาเกิดใหม่ในนิยาย ไม่ว่าเธอจะสามารถกลับไปสู่โลกของเธอหรือไม่ และไม่ว่าจะมีเหตุผลอื่นที่เป็นเหตุให้ตัวร้ายระดับบอสเปลี่ยนไปหรือไม่ ในตอนนี้เพื่อชีวิตของเธอเองซูหอรันไม่อาจจะเดินไปตามเส้นทางนั้นได้ ส่วนจะเกิดอะไรขึ้นหลังจากเธอเปลี่ยนเนื้อเรื่องนั้น ในช่วงเวลาวิกฤตเช่นนี้ไม่มีใครพูดได้อย่างมั่นใจ เมื่อมองไปที่รถมินิแวนซึ่งค่อยๆหายไปจากสายตาของเธอ ซูหอรานมองอย่างว่างเปล่าสายลมพัดผ่านและทำให้ซูหอรานสั่นสะท้าน ย้อนมาเกิดในตอนจบของเรื่อง 2 3-4 นาที ในตอนนี้เป็นเดือนเมษายนในเมืองเปยอ และในตอนกลางคืนก็มีอุณหภูมิอย่างน้อย 10 องศาเซลเซียส แต่ซูหอรานยังคงอยู่ในชุดทำงานของเจ้าของร่างเดิม เสื้อสายเดี่ยวสปาเกตตี้ใส่ครึ่งตัว กับกระโปรงสั้นเพียงปิดบั้นท้ายของเธอซึ่งไม่ได้เป็นชุดที่จะให้ความอบอุ่นกับเธอเลยแม้แต่น้อย หญิงสาวเอาแขนกระดอกตนเองและถูแขนของเธอขึ้นลงไปมา ซูหอรันหันกลับและเดินไปอีกด้านหนึ่งของตัวตึก นี่ไม่ใช่เส้นทางที่จะกลับไปอพาร์ตเมนต์ของเธอ แต่จากความทรงจำของเจ้าของร่างเดิม มีถนนคนเดินอยู่ตรงนั้น ในโลกแห่งความเป็นจริงกิจวัตรประจำวันของซูหอรานจะถูกดูแลโดยผู้ช่วยของเธอ และเสื้อผ้าทั้งหมดของเธอก็ถูกตัดเย็บขึ้นเองทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นในอดีตหรือปัจจุบัน ซูหอรานไม่ได้คุ้นเคยกับเสื้อผ้าแบรนด์ต่างๆ ไม่ว่าจะทั้งคุณภาพหรือราคา หญิงสาวเห็นร้านซึ่งเขียนไว้ตัวใหญ่ว่าเซลเมื่อชั่งใจไปนึกถึงเงินในบัญชีที่มีเหลืออยู่ของเจ้าของร่างเดิม ซูหอรานจึงเดินเข้าไปด้านในโดยปราศจากความลังเล เมื่อผู้หญิงร่างสูงโปร่งเช่นเธอเดินเข้าไปในร้าน หญิงสาวก็ดึงดูดความสนใจจากพนักงานในร้านทันที อย่างไรก็ตามเมื่อพนักงานเห็นชุดทำงานของซูหอรานเธอก็มองด้วยสีหน้ารังเกียจทันที แน่นอนที่สุดทั้งคู่ต่างก็ทำงานกินเงินเดือน แต่ฝ่ายหนึ่งก็สามารถดูถูกผู้หญิงที่อาชีพพิเศษได้อยู่ดี ซูหอรานเพิกเฉยกับสายตาของพนักงาน และเดินไปที่ชั้นวางขายและรีบหยิบชุดออกมาทันทีพร้อมเปลี่ยนเป็นชุดเสื้อผ้าธรรมดา เธอโยนชุดของเจ้าของร่างเดิมออกไปอย่างไม่ลังเล ขอโทษนะคะ มีห้องน้ำที่นี่ไหมคะซูหอรานถามขึ้นหลังจากจ่ายค่าชุด ห้องน้ำของเรามีไว้ให้สำหรับพนักงานค่ะ แต่คุณไปเข้าได้ที่ห้างสรรพสินค้าที่อยู่บนถนนฝั่งตรงข้ามค่ะ อ๋อฉันเห็นแล้วค่ะขอบคุณนะคะซูหนานยังคงแต่งหน้าหนาเตอะและมีกลิ่นน้ำหอมฉุนแรง ที่จริงแล้วหญิงสาวอยากจะกลับบ้านเพื่อไปอาบน้ำ แต่เธอก็ไม่มีเวลาพอในตอนนี้โชคดีที่เจ้าของร่างเดิมนั้นจนทำให้เธอใช้ได้แต่เครื่องสำอางไทยราคาถูก ไม่ใช่ประเภทที่ไม่หลุดลอกได้ง่ายซูหอรานแค่ล้างมันออกอย่างง่ายดายด้วยสบู่ที่มีอยู่ในห้องน้ำของห้าง ในที่สุดหญิงสาวก็คืนสู่สภาพปกติธรรมดา มีรอยแผลยาวประมาณ 4 เซนติเมตรบนหน้าผากของเธอเหลืออยู่ในตอนที่เธอถูกขับไล่ออกจากครอบครัว รอยแผลเป็นที่เท่ากับทำให้ใบหน้างดงามนั้นถูกทำลายไป โชคดีที่ในโลกแห่งความจริงนั้น ซูหอรานเป็นผู้หญิงโสดที่ช่วยเหลือตัวเองด้วยความสามารถของเธอเอง หญิงสาวไม่ได้หมกมุ่นไปกับรูปร่างหน้าตาของตัวเองเฉกเช่นเจ้าของร่างเดิม เมื่อมองดูเวลาแล้วซูหอรานก็รีบเดินออกมาจากห้องน้ำ ซูหอรานโบกมือเรียกแท็กซี่หลังจากออกมาจากห้างสรรพสินค้า ช่วยพาฉันไปที่คฤหาสน์ถงซานด้วยค่ะคฤหาสน์ถงซานหรือคุณหมายถึงที่อยู่ที่สวนสาธารณะริมทะเลน่ะหรือคนขับแท็กซี่ทวนอย่างไม่อยากจะเชื่อหลังจากที่ซูหอรานบอกเส้นทางของเธอ คนขับแท็กซี่ขับอยู่รอบๆบริเวณนี้มานานกว่า10 ปี และก็รู้ดีว่าสถานที่อย่างคฤหาสน์ถงซานนั้นเป็นแบบไหน นั่นไม่ใช่สถานที่ทุกคนจะไปได้ เขาสังเกตเห็นว่าผู้โดยสารของเขามีหน้าตาและรูปร่างดี แต่ชุดของเธอบอกเขาว่าเธอไม่น่าจะมีส่วนเกี่ยวข้องกับคนที่เข้าออกที่คฤหาสน์ถงซาน คุณผู้หญิงที่นั่นไม่ใช่ว่าใครจะไปได้นะแล้วคืนนี้มันก็ดึกแล้วด้วยมันไม่ปลอดภัยสำหรับคุณที่จะไปตามลำพังที่นั่นนะครับคนขับแท็กซี่กล่าวขึ้นในขณะที่เขาคิดในใจว่าฉันหวังว่าเธอจะไม่ไปที่นั่นเพื่อทำอะไรที่น่าสงสัยนะ ขอบคุณที่ห่วงค่ะฉันก็แค่ไปรับลูกชายของฉันนะคะซูหอรานพูดอย่างไม่แยแสแน่นอนและว่าเธอกำลังพูดถึงซูฮานลูกชายของเธอ ใช่แล้วหญิงสาวปฏิเสธที่จะไปทำงานกับหองอจียอที่งานเลี้ยงที่ทำให้เธอต้องตายอย่างน่าอับอายเธออาจเปลี่ยนแปลงการตัดสินใจของเจ้าของเดิมได้แต่มันก็ไม่มีผลกระทบต่อคนอื่นลูกชายสำเร็จรูปของเธอกำลังจะไปที่งานเลี้ยงนั่น ย้อนมาเกิดในตอนจบของเรื่อง 3-4 นาทีไม่ว่าจะเป็นตัวเธอเองซูหอรานหรือซูหอรานที่เป็นเจ้าของร่างเดิมทั้งคู่ต่างก็ไม่คุ้นเคยกับลูกชายคนนี้อย่างไรก็ตามตอนนี้ซูหอรานได้เข้ามาอยู่ในร่างนี้แล้วและรู้ดีว่าจะเกิดอะไรขึ้นในอนาคตหญิงสาวไม่อาจแสร้งทำเป็นว่าเธอไม่รู้เรื่องอะไรและปล่อยให้เด็กหนุ่มที่ดูสมบูรณ์แบบของประเทศต้องกลับไปอยู่ในด้านมืดได้ ถ้าซูหอรันไม่ไปที่นั่นตามเนื้อเรื่องที่ว่าเป็นพยานนะคะองค์การตายจากการถูกเหยียบย่ำก็จะไม่เกิดขึ้นแต่ในงานเลี้ยงก็ยังมีเรื่องบางอย่างเกิดขึ้นถ้าไม่ใช่เพราะการตายของซูหอรานมันก็จะเป็นเรื่องไฮไลท์ที่เกิดจากการกระทำของคนอื่นซูหอรานต้องการจะไปพาลูกชายของเธอกลับมาก่อนที่จะเกิดเหตุการณ์พิเศษนั้นขึ้น จริงอยู่ที่ว่าตามเนื้อเรื่องที่ดำเนินไปอย่างเชื่องช้าหัวหน้าตัวร้ายก็ยังมีโอกาสที่จะเข้าไปสู่ด้านมืดได้ไม่ว่าจะเป็นเหตุผลอะไรก็ตามในอีก10 ปีข้างหน้ากลับมาที่ปัจจุบันคนขับแท็กซี่ก็รู้สึกประหลาดใจไปกับคำพูดของซูหอรานเด็กสาวดูมีอายุพอๆกับลูกสาวของเขาแต่เธอกลับมีลูกแล้วจากคำพูดของเธอเด็กก็ดูจะไม่ได้อายุยังน้อยด้วยเขาคิดเอาเองว่าเด็กสาวอาจจะเป็นติวเตอร์หรือพี่เลี้ยงของครอบครัวที่รวยก็ได้ยิ่งเขาคิดเท่าไหร่เขาก็ยิ่งคิดว่าตนเองนั้นคิดได้ใกล้เคียงกับความเป็นจริงดังนั้นเขาจึงไม่พูดอะไรมากกับซูหอรานอีกในระหว่างทางที่เหลือ คุณผู้หญิงเราถึงแล้วครับผมก็ส่งมาได้แค่นี้แหละครับคงต้องให้คุณลงตรงนี้แล้วคนขับแท็กซี่กล่าวขณะที่จอดอยู่ด้านนอกประตูหลักของคฤหาสน์ถงซาน โอเคค่ะแค่นี้ก็พอหลังจากที่เธอลงจากรถซูหอรานก็เริ่มตรงมาที่ซุ้มตรงทางเข้าประตู นี่เป็นพื้นที่ส่วนบุคคลมีอะไรให้ผมช่วยไหมครับแน่นอนว่าหญิงสาวต้องหยุดลงโดยเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัย ฉันแค่กลับมาบ้านซูหรานมีท่าทีไม่สบอารมณ์ขณะที่พูดขึ้น จากนั้นก่อนที่การ์ดจะได้ทันพูดอะไรซูหอรานก็พิมพ์ตัวเลขบนหน้าจอที่ด้านข้างเธอ ตื้อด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 อประตูเปิดขึ้นเองโดยอัตโนมัติแล้วจะให้การ์ดพูดอะไรได้อีกเขาไม่ได้ตาบอดนี่เขาก็เห็นรหัสที่เธอกดซึ่งเป็นรหัสเฉพาะคนสำคัญที่พักอยู่ที่นี่เท่านั้นและเป็นรหัสที่มีเพียงผู้พักอาศัยที่นี่รู้กันเองที่แม้แต่เพื่อนสนิทหรือคนในครอบครัวก็ไม่ทราบ เขาคิดว่าหน้าตาเธอดูคุ้นๆเธอเป็นคนพักที่นี่ตอนที่มีเรื่องที่นี่หรือเปล่ากัน อะแฮมมอในฐานะที่เป็นเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยมืออาชีพเขาจะไม่สอดรู้สอดเห็นในชีวิตส่วนตัวของผู้อยู่อาศัย จุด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  ในทางตรงกันข้ามซูหอรันก็มาถึงจุดศูนย์กลางของแมนชั่นตามความทรงจำของเจ้าของร่างเดิมเกือบ 60% ที่พักอยู่ที่คฤหาสน์ถงซานเป็นคนรวยทั้งสิ้นรวมทั้งสกุลซูนี่คือสถานที่ซูหอรานเติบโตขึ้นมาตั้งแต่เธอยังเด็ก แน่นอนว่าเธอคงไม่คุ้นเคยกับสถานที่นี้ไปมากกว่านี้แล้วในช่วง2 ปีหลังจากที่เจ้าของร่างเดิมถูกขับออกจากสกุลซูเธอยังคงกลับมาเป็นบางครั้งเพื่อขอร้องให้ยกโทษให้เธอแต่เธอก็ไม่เคยรับอนุญาตให้เข้าไปถ้าเจ้าของร่างเดิมไม่ได้สาบสูญไปเกือบ10 ปีและถ้าไม่ใช่เพราะเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยถูกเปลี่ยนชุดใหม่แล้วเธออาจจะไม่แม้แต่จะได้เข้าไปใกล้ประตูด้วยซ้ำโชคดีที่ซูหลานมีความทรงจำของเจ้าของร่างเดิมไม่ใช่ความรู้สึกมองไปที่อาคารแมนชั่นที่สูงที่สุดในบริเวณศูนย์กลางนี้ซูหลานหันกลับอย่างปราศจากอารมณ์ก่อนที่จะตรงไปอีกที่ซึ่งอยู่ทางด้านซ้ายมือ สกุลกู้ไม่ว่าจะเป็นตอนนั้นหรือตอนนี้ก็ยังคงเป็นสถานที่ที่ซูหอรันอยากจะหลบเลี่ยงคิดถึงลูกชายสำเร็จรูปของเธอซึ่งยังอยู่ด้านในซูหอรันเกาหัวตนเองด้วยความรู้สึกปวดหัวขึ้นมาหญิงสาวก้มหัวลงต่ำและเพิ่มความเร็วของเธอไปข้างหน้าเป็นธรรมดาที่เธอจะไม่ทันสังเกตเห็นสายตาที่จ้องมาจากด้านในรถที่อยู่ด้านหลังตนเอง วิ่งไปปะทะคนที่คุ้นเคย1 3-4 นาทีเมื่อหญิงสาวมาถึงด้านหน้าประตูของสกุลกู้ซูหอรานก็ถูกสาวใช้หยุดไว้ ฉันทำงานที่นี่จะฉันมากับหองอจียอนะซูหอรานพูดขณะก้มศีรษะให้ต่ำลง หองอจียอค่อนข้างเป็นที่รู้จักในแวดวงแม่เล้าของเมืองเปยอทันทีที่สาวใช้ได้ยินชื่อหองอจียอพวกเขาก็รู้ทันทีว่าเธอทำอาชีพอะไร ฝากกระเป๋าไว้หน้าประตูแล้วตามฉันมาที่ด้านหลัง ได้ค่ะในกระเป๋าของซูหรานมีเพียงลิปสติกราคาถูกและโทรศัพท์มือถือราคาแค่1,000 หยวน มันไม่ได้สำคัญอะไรที่เธอจะมีหรือไม่มีมัน หลังจากที่หญิงสาวฝากกระเป๋าไว้ เธอก็ตามสาวใช้เข้าไปในบ้านของสกุลกู้ที่ด้านหลัง เธอไม่ได้คิดจะอยู่และรอให้สาวใช้จัดการหลังจากที่สาวใช้เดินจากไปซูหอรานก็รีบเดินไปที่ห้องด้านหน้า ดูเหมือนนะว่างานเลี้ยงเพิ่งจะเริ่มต้น มีแขกมากมายในวันนี้มีหลายคนที่รู้จักเจ้าของร่างเดิมในอดีต พวกเขาต่างก็เป็นเด็กรวยที่เอาแต่ใจเมื่อ10 ปีก่อน และตอนนี้พวกเขาต่างก็เป็นสัตว์ที่สวมชุดมนุษย์หลัง10 ปีที่ผ่านมา หองอจิยอและพวกของเธอกำลังต้อนรับแขกอย่างสนุกสนาน ในบรรดาพวกเขามีทั้งดาราและเด็กเรียนการแสดงที่รวมอยู่ด้วย ซูหอรานสามารถพบซูฮานได้อย่างรวดเร็วท่ามกลางคนหนุ่มสาวทั้งหมด เด็กหนุ่มในวัย 13-14 ปีดูจะเตี้ยกว่าคนอื่นเมื่อยืนอยู่ท่ามกลางผู้คน แต่ใบหน้าที่หล่อเหลาของเขาทำให้เขาดูโดดเด่น ถึงแม้ว่าเขาจะยังไม่โตเต็มที่ หากแต่ใครก็บอกได้ว่าเขาจะเป็นชายหนุ่มที่หล่อเหลาในอนาคต ดวงตาของซูฮานและจมูกโด่งงามของเขาละม้ายคล้ายกับเจ้าของร่างเดิม ส่วนอวัยวะอื่นๆนั้นก็อาจจะคล้ายกับผู้ชายที่อยู่ในเหตุการณ์นั้นเมื่อย้อนกลับไปวันนั้น เจ้าของร่างเดิมซูหอรานอายุเพียง 15-16 ปีตอนที่เธอถูกขับออกจากตระกูล เธอใช้เงินที่เหลืออยู่ซึ่งบิดามารดาของเธอทิ้งไว้ให้ ก่อนที่พวกเขาจะจากไปเพื่อที่จะจ้างคนไปต่อกรกับนางเอก ซึ่งในขณะนั้นกำลังช่วยพระเอกต่อรองเรื่องธุรกิจเกี่ยวกับโรงแรม ในท้ายที่สุดทุกอย่างก็สะท้อนกลับมาที่ตัวเธอเอง ซูฮานคือผลผลิตที่เกิดจากแผนชั่วร้ายของเจ้าของร่างเดิม ซูหอรานในการหาทางออกส่วนท่าทีดื้อรั้นและไม่ยอมใครของเขา รวมทั้งความสงบนิ่งและเย็นชาที่ทำเอาผู้คนหนาวสะท้านได้นั้น หญิงสาวก็ไม่รู้ว่ามาจากใคร แต่หวังว่าจะไม่ใช่มาจากคนเลวเธอคิดซูหอรานพนันกับตนเองขณะที่เดินตรงไปที่ซูฮาน ในงานเลี้ยงแบบนี้นอกจากพวกคนหนุ่มสาวที่ถูกหลอกมานั้น ที่เหลือล้วนแล้วแต่ไม่ใช่คนดีอะไร เมื่อซูหอรานแสดงตนในชุดที่แสนธรรมดาจึงทำให้หญิงสาวดูโดดเด่นขึ้นมา แม้ว่าเธอจะไม่ได้ตั้งใจที่จะดึงดูดความสนใจมากนัก แต่มันก็มีประโยชน์บางอย่างเมื่อเธอปรากฏตัวในลักษณะนี้ ตั้งแต่เธอถูกขับออกจากตระกูลของเธอ ซูหอรานก็มักจะแต่งหน้าหนาจัดแม้แต่ตอนที่นอนอยู่ มันไม่ใช่เพราะความจำเป็นทางอาชีพเท่านั้น ส่วนใหญ่เกิดจากเหตุผลส่วนตัวของเจ้าของร่างเดิม เธอแค่อยากจะปิดบังรอยแผลบนใบหน้าของเธอและเธอก็ไม่อยากให้ใครจำเธอได้ ตอนนี้เธอปรากฏตัวที่นี่โดยไม่ได้แต่งหน้า ไม่มีใครแม้แต่หองอจียอและพรรคพวกของเธอที่เพิ่งเจอเธอไม่กี่ชั่วโมงที่ผ่านมาจำเธอได้ และไม่ใช่แค่หองอจียอและพวกของเธอเท่านั้น แม้แต่ลูกชายสำเร็จรูปของเธอก็ยังจำเธอไม่ได้ เมื่อเขาได้ยินเสียงกระซิบดังมาจากกลุ่มของเขา ซูฮานก็มองไปยังทิศทางของซูหอราน และก็เป็นเหมือนที่คู่หูของเขาพูดว่า ที่จริงแล้วเธอดูน่ารักเหมือนกับพี่สาวคนหนึ่งเท่านั้น ยกเว้นแต่ว่าสิ่งแรกที่ซูฮานสังเกตเห็นนั้นไม่ใช่ใบหน้าที่งดงามของเธอ หากแต่เป็นความรู้สึกที่เธอกระตุ้นให้เกิดขึ้น ด้วยเหตุผลที่ไม่ทราบสาเหตุซูฮานรู้สึกว่าบุคคลนั้นดูคุ้นเคยกับเขามาก แต่เมื่อพิจารณาว่าเขาไม่ได้รู้จักเธอจริงๆก็ดูจะเป็นการด่วนสรุปเกินไป วิ่งไปปะทะคนที่คุ้นเคย 2 4 นาที ดูสิแม้แต่ฮันเกอร์ของเราก็ยังเห็นด้วยจริงไหม บรรดาเพื่อนๆต่างก็รวมตัวกันอีกครั้ง เกอเท่ากับพี่ชาย นายรู้หรือเปล่าว่าฮันเกอร์ของเราเป็นใคร เขาเป็นคนที่รูปหล่อที่สุดของโรงเรียนเรา แต่เฮ้ เด็กสาวคนนั้นดูน่ารักจริงๆระดับเทพธิดาแน่นอน ฉันไปถามเบอร์โทรของเธอดีไหมวะ ฉันว่าไม่ใช่ความคิดที่ดีเท่าไหร่นะ เธอดูไม่เหมือนผู้หญิงธรรมดาทั่วไป เธออาจจะเป็นลูกสาวของใครบางคนก็ได้นะ นั่นยิ่งไม่ดีเหรอถึงตอนนั้นฉันอาจจะได้แต่งงานกับสาวขาวรวยสวยแล้วก็ยกระดับชีวิตของฉันซะเลย อีกอย่างนะนั่นไม่ใช่อย่างที่ฮัวเกอพูดก่อนที่จะมาที่นี่เหรอว่าเราควรจะมาสนุกที่นี่และพบกับเพื่อนใหม่ๆ ก็จริงนะสมเหตุผลดี เฮ้ดูสิต้าจียอคนนั้นเดินตรงมาที่เราแล้วไม่ใช่เหรอ ไม่มีทาง โอ้ชิปไม่ใช่ว่าเธอตกหลุมรักใบหน้าหล่อเหลาของฉันนะ นายฝันไปเหอะไม่ใช่ว่านายควรพูดว่าเธอถูกฮานเกอดึงดูดใจหรอกหรือ เออใช่ อาจจะผัวฮานเกอพี่ไปเจอต้าจิยอคนนี้ลับหลังเราตั้งแต่เมื่อไหร่กัน นายคิดมากไปแล้วซูฮานกล่าวอย่างเย็นชาเมื่อเขาสังเกตเห็นผู้หญิงตรงหน้าเขาเมื่อเด็กหนุ่มหันกลับมา ซูฮาน อัศเจรี ประกายให้ความตกใจแอวขึ้นในดวงตาของซูฮาน เด็กหนุ่มมองไปที่ซูหอรานซึ่งกำลังยืนอยู่ตรงหน้าเขา และถามขึ้นว่า ผมรู้จักคุณหรืออายะ ลูกชายจำแม่ของตัวเองไม่ได้ นี่มันเป็นความล้มเหลวของมนุษยชาติหรือศีลธรรมกันนี่ แต่นี่อาจจะเป็นพรจากการปลอมตัวก็ได้ ถ้าซูฮานจำเธอได้จริงๆด้วยความสัมพันธ์ระหว่างพวกเขาตอนนี้ มันอาจจะยากมากที่จะพาเขาออกไปจากที่นี่ ก่อนที่ซูหอรานซึ่งยืนภาวนาให้ตัวเองออยุเองเงียบๆและกำลังคิดว่าจะหาข้ออ้างอะไรที่จะพาลูกชายสำเร็จรูปของเธอไปกับเธอ หญิงสาวก็ถูกขัดขึ้นจากชายคนหนึ่งที่มีแต่กลิ่นเหล้าอย่างรุนแรง จูจูจูนี่เธอมากับเสี่ยวหองอแม่ยอหรือโจรั่วกันละวันนี้เราจะเล่นบทหญิงสาวแสนดีกันหรือไง ไอเดียบรรเจิดดีนี่ชายคนดังกล่าวเอ่ยขึ้นด้วยน้ำเสียงกระปรกกระเปรี้ยขณะที่เดินมาตรงหน้าซูหอราน เขายื่นมือออกมาเพื่อจะรวบตัวซูหอรานไว้และให้เธอร่วมดื่มกับเขา กลิ่นเหม็นเหล้าเกือบจะทำให้ซูหอรานอาเจียนออกมา หญิงสาวรีบหลบอุ้งมือสกปรกของอีกฝ่ายขณะที่เธอหันกลับมามองเขา เพียงแค่มองไปครั้งเดียวก็ทำให้เธอนิ่งแข็งค้าง นี่เธอโชคร้ายในโชคร้ายใช่หรือเปล่านี่ ความตั้งใจแรกของเธอคือรีบมาพาลูกชายของเธอกลับบ้านไปกับเธอ หญิงสาวไม่ได้คาดคิดว่าจะวิ่งมาเจอกับคนที่เจ้าของร่างเดิมรู้จักมานานแสนนาน และเขาก็เป็นเจ้าภาพในการจัดงานเลี้ยงนี้ขึ้นมาด้วย กู้เจียห้าวออดีตนายน้อยกู้และปัจจุบันคือนายท่านกู้เขาอายุมากกว่าเจ้าของร่างเดิม ซูหอราน4 ปีและทั้งคู่ต่างก็โตขึ้นที่คฤหาสน์ถงซาน หวานใจวัยเด็กหรือไม่ใช่ความรู้สึกไม่ดีในชั่วข้ามคืนใช่ไหม ที่จริงก็ไม่มีอะไรแบบนั้นหรอก ตระกูลซูอาจจะไม่ได้ยิ่งใหญ่เท่ากับตระกูลซ่งครอบครัวของพระเอกหรือตระกูลอีครอบครัวทางฝั่งแม่ของพระเอกแต่พวกเขาก็เป็นตระกูลใหญ่ในเมืองเปยอ ในทางกลับกันตระกูลกู้ซึ่งพึ่งพาธุรกิจร้านอาหารจนร่ำรวยนั้นก็ไม่อาจจะที่เทียบชั้นกับพวกเขาได้ ในมุมมองของเจ้าของร่างเดิมมีเพียงซ่งเจ๋ออวีพระเอกเท่านั้นที่คู่ควรกับเธอ ส่วนกู้เจียห้าวในสายตาของเจ้าของร่างเดิม ไม่เพียงแค่ตระกูลของเขาต่ำต้อยกว่าของเธอเท่านั้น ตัวเขาเองก็โง่บรมเขาไม่แม้แต่จะเทียบเท่ากับคนรับใช้ของเธอด้วยซ้ำไป ย้อนกลับไปตอนนั้นกู้เจียห้าวอก็เป็นหนึ่งในคนที่จะเป็นคู่หมายของเจ้าของร่างเดิม เขาชอบเธอจริงๆหรือก็ไม่ถึงขนาดนั้นหรอกเขาก็แค่ตามจีบเธอเพราะเห็นว่าเธอน่ารักกว่าบรรดาดาราที่เขาควงด้วยทำให้เขามีความคิดชั่วร้ายบางอย่างในใจ นอกจากนี้ถ้าได้แต่งงานกับตระกูลที่มีฐานะสูงกว่าเขาอย่างตระกูลซูก็ไม่ได้สร้างความเจ็บปวดอะไรให้ ในท้ายที่สุดไม่จำเป็นต้องไปพูดถึงเขาไม่เข้าไปใกล้กับแผนการของเขาแม้แต่น้อย แต่สิ่งที่เขาได้รับกลับมาคือการถูกดูถูกโดยเจ้าของร่างเดิม วิ่งไปปะทะคนที่คุ้นเคย 3-4 นาที อาเมน แม้แต่แม่น้ำฮวงโหเปลี่ยนเส้นทางทุกๆ 30 ปีชีวิตก็ยังเต็มไปด้วยดราม่า ตอนที่ซูหอรานยังคงเป็นคุณหนูสกุลซูอยู่นั้น เธอก็จมปลักไปกับความเอาแต่ใจตัวและการดูถูกคนอื่นๆที่อยู่รอบตัวเธอ เธอมีเพื่อนน้อยมากหลังจากนั้นตอนที่เธอตามจีบพระเอกและต่อกรกับนางเอกเธอก็ยิ่งสร้างศัตรูมากขึ้นไปอีก หลังจากซูหอรานถูกขับออกจากตระกูลและไปไกลจนกลายมาเป็นสาวบาร์ก็ยิ่งทำให้ผู้คนยินดีปรีดาไปกับข่าวนี้ และคนที่เคยมีความรู้สึกไม่ดีกับคุณหนูซูก็เรียงคิวกันใช้เงินเพื่อกลั่นแกล้งเธอ และกู้เจียห้าวอก็เป็นขาประจำหนึ่งในนั้นเมื่อเวลาผ่านไปไม่ว่าเพราะทุกคนต่างก็เริ่มการทำงานและแต่งงานกันไปและต่างก็เป็นผู้ใหญ่ขึ้น หรือพวกเขารู้สึกว่าการกลั่นแกล้งซูหอรานกลายเป็นกิจวัตรและไม่มีอะไรสนุกแล้ว คนก็ยิ่งน้อยลงไปทุกทีที่จะไปหาและเลือกเธอ จากความทรงจำของเธอครั้งสุดท้ายที่เธอเจอกู้เจียห้าวอก็ผ่านมา 5-6 ปีแล้ว เมื่อมองไปที่ชายที่ดูทรุดโทรมในวัยเพียง 30 ปีแล้ว ซูหอรานก็อยากจะพูดว่าคนเลวแก่เร็ว ซูหอรานนางร้ายตัวประกอบที่เจ้าของร่างเดิมเป็นอยู่นั้นอาจจะสมองตาย แต่อย่างน้อยเธอก็มีสายตาที่ดีพอ กู้เจียห้าวอคนนี้เป็นคนเลวมาโดยตลอด ในบทพิเศษซูหอรันตายในงานเลี้ยงนี้ และถึงแม้ว่าจะเกี่ยวข้องกับกู้เจียห้าวอหรือไม่นั้น เธอเองก็ไม่รู้ แต่มาตอนนี้หญิงสาวแค่อยากจะกลับไปพลิกหน้านี้ให้ข้ามไปและทำเป็นไม่รู้จักเขา โชคร้ายที่สิ่งดีสิ่งดีเกินไปนั้นไม่มีอยู่จริง หลังจากที่จ้องไปที่สาวบาร์อย่างหยาบคายชั่วขณะดวงตาของกู้เจียห้าวอก็เบิกกว้างขึ้นทันที เขาหัวเราะเยาะออกมาอย่างชั่วร้าย 5555แอหอมอมอฉันก็นึกสงสัยอยู่แล้วเชียวว่าโสเภณีมาจากที่ไหน นี่ไม่ใช่คุณหนูซูหอรานหรอกหรือ โอ้วอวอฉันหมายถึงอดีตคุณหนูซูหอรานต่างหาก ทำไมเธอนึกว่าฉันจะลืมเธอหลังจากที่ผ่านมาแค่เพียงไม่กี่ปีหรือไง เมื่อเห็นประกายความตระหนกในดวงตาของเธอ เขาก็เยาะเย้ยเธอต่อไปว่าฉันไม่เคยลืมใบหน้าสวยๆของคุณหนูซูหอรานได้หรอกนะ น่าเสียดายที่เธอมีแผลเป็นแล้วกู้เจียห้าวอกล่าวพร้อมกับจ้องไปที่รอยแผลเป็นบนหน้าผากของเธอ เมื่อมาคิดดูแล้วเขาก็เป็นหนึ่งในคนที่ช่วยทำมันขึ้นมา ว้าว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 เธอดูไม่ค่อยเปลี่ยนเลยในหลายปีที่ผ่านมา เดี๋ยวสินั่นไม่ถูกกสิฉันรู้มาว่าการค้าของเธอตกต่ำลงนี่ มันก็ผ่านมาหลายปีแล้วนี่นะเธอก็ไม่ใช่วัยขบเพาะสักเท่าไหร่แล้วนี่ กู้เจียห้าวอไม่แม้แต่จะยังที่จะเหยียดหยามซูหอราน แต่สายตาที่มองมาที่เธอกลับเต็มไปด้วยตัณหา ความเกลียดชังที่มีต่อเธออย่างล้ำลึกนั้นเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เขาจำเธอได้ ส่วนอีกด้านเป็นเพราะเธอไม่ได้แต่งหน้าจัด ทำให้เธอดูเหมือนเมื่อครั้งที่ยังเคยเป็นคุณหนูซูหอราน ย้อนกลับไปช่วงนั้นเขาคลั่งไคล้ในใบหน้านี้เป็นอย่างมาก เขาไม่เคยคิดว่าใบหน้าเดิมนี้จะยังคงดึงดูดใจเขาหลังจากผ่านมาหลายปีแล้ว บางทีมันอาจจะมากกว่าแต่ก่อนด้วยซ้ำไป ด้วยเหตุผลบางประการเขาไม่กล้าที่จะวางมือลงไปซูหอรันตรงหน้าเขานี้ทำให้เขาเกิดความรู้สึกประหลาด เธอไม่ได้รับการดูแลตลอดปีที่ผ่านมาบนย่านโคมแดง เธออยู่ในชุดราคาถูกด้วยซ้ำไปแต่เธอก็ยังคงดูสง่างามได้อีก กาลเวลาดูจะไม่มีผลต่อเธอเท่าไหร่นอกจากดูเป็นผู้ใหญ่ขึ้น อีกทั้งซูหอรานในตอนนี้ไม่ได้ดูเจ้าเล่ห์หรือดูบิดเบี้ยวเหมือนเมื่อครั้งที่เธออยู่ที่ไนท์คลับท่าทีของเธอดูสงบและเฉยเมยราวกับไม่แยแสสิ่งใด ถ้าเขาไม่มั่นใจว่านี่เป็นซูหอรันจริงๆและถ้าเขาไม่รู้ถึงชีวิตที่ตกต่ำถึงขีดสุดตลอดหลายปีที่ผ่านมานั้น เขาคงจะคิดว่าซูหลานไม่เคยถูกขับไล่ออกไปจากตระกูลของเธอ อีกทั้งเขาอาจจะสมมุติว่าเธอได้แต่งงานกับตระกูลซ่งและกลายเป็นภรรยาของผู้ชายที่ร่ำรวยในหลายปีที่ผ่านมา เขาหยุดเลือกซูหอรานเพราะความตื่นเต้นที่มีเคยมีอยู่นั้นหายไป แต่ตอนนี้กู้เจียห้าวอเลียริมฝีปากตนเองขณะที่จ้องไปที่ซูหอราน ราวกับว่าเขาคิดจะใช้กำลังดึงเธอเข้ามากอดไว้ในไม่กี่นาที กลโกง 1 3-4 นาที เธอกล้าดียังไง เธอมันก็แค่โสเภณีที่อยู่กับผู้ชายมานับพันคน เมื่อซูหอรานเบี่ยงตัวหนีไปจากเขาอีกครั้งหนึ่ง กู้เจียห้าวอก็โกรธมากอะไรวะนี่เธอกำลังแกล้งทำเป็นบริสุทธิ์ไร้เดียงสากับคนคุ้ยเคยหรือยังไง อย่าลืมนะว่าเธอมาที่นี่ทำไม นางโสเภณีจะทำเป็นหวงตัวทำไมกันถ้าวันนี้เธอบริการฉันดีๆฉันอาจจะจ่ายเพิ่มให้เธออีกหลายพันหยวนจนเธออาจจะไม่ต้องออกไปทำงานไปอีกครึ่งเดือนเชียวนะ นายท่านกู้ซูหอรานขัดจังหวะเขาฉันคิดว่าคุณคงมาหาคนผิดแล้วล่ะถ้าคุณกำลังหาคนมาช่วยคุณละก็วันนี้ฉันไม่ได้มาทำงาน ถ้าเธอยังเป็นนักดนตรีเจ้าอารมณ์คนเดิม ซูหอรานเธอคงจัดการตบเจ้าแมลงตัวเหม็นนี่สักหนึ่งฉาดไปแล้วล่ะ โชคร้ายที่ตอนนี้เธออ่อนแอเกินไปแล้วยังไม่ได้อยู่ในสถานการณ์ที่เอื้ออำนวยอีกด้วย เมื่อกล่าวจบแล้วหญิงสาวก็หันกลับไปมองดูเด็กหนุ่มที่อยู่ด้านหลังเขา สายตาที่ซูฮันมองมาที่เธอนั้นเปลี่ยนไปแล้ว จากเดิมที่มีความห่างเหินและมีแต่ความกระอักกระอ่วน กลับกลายเป็นสายตาของคนแปลกหน้าที่เต็มไปด้วยความเหยียดหยาม อืออหืออลูกชายสำเร็จรูปในท้ายที่สุดก็จำหน้าแม่ตัวเองได้หลังจากกู้เจียห้าวอช่วยเตือนความทรงจำให้ วินาทีที่ซูฮันจำได้ว่าเธอเป็นใคร เขาก็แทบไม่อยากจะเชื่อถึงแม้ว่าทั้งคู่จะอยู่ภายใต้หลังคาเดียวกันมาเป็นเวลา 12 ปี พวกเขาต่างก็มีการสื่อสารกันน้อยมาก เธอไม่ใช่ผู้หญิงดีอะไรนั่นเป็นสิ่งเดียวที่ซูฮันรู้จัก ซูหอรันถึงแม้ว่าซูฮันไม่เคยรู้ว่าซูหอรันเคยเป็นส่วนหนึ่งของตระกูลซู หรือแม้แต่การกระทำต่างๆของเธอที่เกี่ยวกับพระเอกและนางเอก ทว่าเขาก็รู้ได้ว่าหญิงสาวทำอาชีพอะไร ขณะที่ซูหอรันเห็นว่าลูกชายคือความด่างพร้อยในชีวิตของเธอ ซูฮันก็รู้สึกว่าการเป็นลูกชายของเธอคือความอับอายเช่นเดียวกัน มันช่างเจ็บแสบเหลือเกินเมื่อเขารู้สึกถึงความอบอุ่นในตอนที่เธอเดินตรงมาหาเขาก่อนหน้านี้ ไม่ใช่ว่าผู้ชายคนนี้เพิ่งพูดหรือ บางทีผู้หญิงคนนี้ก็แค่แต่งตัวแบบนี้ก็เพื่อทำงานเท่านั้นเอง ว้าววอวอเธอช่างเสแสร้งได้เก่งจริงๆเขาเกือบจะเชื่อไปแล้ว น่าเสียดายที่ทุกอย่างก็พังจนหมดสิ้นเมื่อเขาจำเธอได้ ตอนที่ซูหอรานเข้ามาใกล้ซูฮานและยื่นมือมาหาเขา เขาก็ถอยห่างออกมาด้วยความรังเกียจและเลี่ยงหนีมือของเธอ กู้เจียห้าวอไม่พลาดการแลกเปลี่ยนระหว่างทั้งสองในทันที เขามองมาที่ซูฮานอย่างรังเกียจและขบขันขณะที่มองกลับไปที่ซูหอราน โอ้วอวอฉันรู้แล้วซูหอรานนี่คือสิ่งที่เธอหมายถึงไม่ทำงานสินะเธอคงจะเหนื่อยที่จะต้องบริการลูกค้าที่คลับแล้วละสิ ตอนนี้เธอถึงเปลี่ยนมาหาของสดใหม่แบบนี้แทน หลังจากที่เขาพูดจบก่อนที่ซูหอรานจะได้ทันพูดอะไร ซูฮานก็หันมาจ้องกู้เจียห้าวอด้วยความโกรธเกรี้ยว เขาอาจจะรู้ว่าซูหอรานทำงานอะไรแต่การที่ผู้ชายคนนี้มาป้ายสีความสัมพันธ์ระหว่างเขากับผู้หญิงคนนี้ทำให้เขาโกรธ เขาไม่ต้องการที่จะเกี่ยวข้องอะไรกับเธอแม้แต่น้อย ส่วนจะมีเหตุผลอื่นๆที่อยู่เบื้องหลังความโกรธของเขานั้น เด็กหนุ่มไม่มีเวลาที่จะไปขบคิดมันในตอนนี้ แกหุบปาก ก่อนที่ซูฮานจะได้ทันพูดสองคำหลัง เขาก็หยุดโดยซูฮานหญิงสาวก้าวมาข้างหน้าและกั้นตัวเขาไว้ด้วยร่างกายของเธอ เราคงไม่ต้องให้นายท่านกู้มาห่วงเกี่ยวกับงานของฉันหรอกค่ะ ถ้าคุณมีเวลาว่างขนาดนี้บางทีคุณควรจะไปห่วงตัวเองก่อนดีกว่า อีกอย่าง งานของคุณก็สำคัญพอกับงานของฉันไม่ใช่หรือ ซูหอรานพูดช้าๆพร้อมหลุบตาต่ำกลโกง 2 3-4 นาที เมื่อได้ยินดังนั้นสีหน้าของกู้เจียห้าวอก็พลันมืดมน เธอหมายความว่ายังไง ภายนอกนั้นคำพูดดังกล่าวนี้ไม่มีอะไรผิดปกติในสิ่งที่หญิงสาวกล่าว หากแต่น้ำเสียงของเธอทำให้กู้เจียห้าวอรู้สึกย่ำแย่ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อเขามีความรู้สึกผิดอยู่ภายใน อะห้าซูหอรานยิ้มเมื่อคิดกับตนเองว่าดูเหมือนนะว่าเธอจะจี้ไปถึงความรู้สึกผิดของเขาได้ โอ้ววก็ไม่มีอะไรหรอกฉันก็แค่ชมการทำงานหนักของนายท่านกู้ใกล้เท่านั้นเอง ฉันเชื่อว่าหัวหน้าหวางจะต้องเห็นชอบแน่ ถ้าเขารู้ว่าคุณอยู่เป็นเพื่อนคุณนายหวางตอนที่เธอทำผมโดยไม่บ่นสักคำ กู้เจียห้าวออาจจะเป็นทายาทสืบทอดเพียงคนเดียวของตระกูลกู้ แต่กู้เจียห้าวอก็เป็นแค่ไอ้โง่เท่านั้นเวลาที่ทำธุรกิจ หลังจากนายท่านใหญ่กู้จากไปกู้เจียห้าวอไม่ต้องการจะสูญเสียธุรกิจของตระกูลไป และเพื่อให้ชีวิตของตนเองคงอยู่เช่นดังเดิม เขาจึงเกิดความคิดที่เป็นเพื่อนของบรรดาภรรยาของชายที่ร่ำรวยทั้งหลาย และสำหรับคุณนายหวางที่ซูหอรานเอ่ยถึงก็เป็นแค่1ใน7-8 คนที่เป็นภรรยาของผู้อุปถัมภ์ที่ร่ำรวยของเขา นี่มาจากตอนพิเศษซึ่งพระเอกค้นพบอย่างไม่ได้ตั้งใจ ถ้าพระเอกรู้ก็หมายถึงนางเอกก็รู้เช่นกัน และเพราะเหตุนี้นางเอกจึงใช้เรื่องนี้ในการควบคุมให้กู้เจียห้าวอให้กลายเป็นสุนัขที่ไล่กัดไปทุกทีที่เธอสั่ง นี่จึงมีส่วนเป็นอย่างมากที่ทำให้นางเอกสามารถช่วยทำให้รากฐานของตระกูลซ่งแข็งแกร่งและกลายเป็นนายหญิงของตระกูลได้ ซูหอรานก็ไม่ได้รู้สึกดีเท่าไหร่กับกลโกงของนางเอกตอนที่เธอมาอยู่บนโลกนี้ใหม่ๆ แต่ถ้าเธอไม่ยืมรัศมีของพระเอกนางเอกมาใช้ตอนนี้ เธอคงไม่อาจจะออกไปจากที่นี่อย่างมีชีวิตได้ ไม่ต้องสงสัยว่ากู้เจียห้าวจะต้องระวังตัวประกอบอย่างซูหอรานมากขึ้น หลังจากที่เธอนำความลับเล็กๆน้อยๆของเขามาเปิดเผย มันก็บอกได้ยากเหมือนกันว่านางเอกจะยังคงสามารถควบคุมเขาต่อไปได้อีกหรือไม่ ส่วนเรื่องที่นางเอกจะยังคงสามารถได้รับความไว้ใจ และความภักดีจากตระกูลซ่งเมื่อไม่มีความช่วยเหลือพิเศษนี้หรือไม่นั้น ซูหอรานก็ไม่อาจจะแน่ใจได้จริงๆ แต่เมื่อคิดว่านางเอกที่มีลูกสองคนกับพระเอกและยังได้รับการปกป้องแบบ 360 องศาจากพระเอกแล้ว ถึงแม้ว่าเธอจะไม่สามารถกลายเป็นนักรบหญิงไปได้ อย่างน้อยเธอก็คงจะยังสามารถที่จะรักษาสถานะเจ้าหญิงตัวน้อยของตนเองได้อยู่ดี เมื่อมาถึงบทสรุปเช่นนี้แล้วซูหอรานก็รู้สึกสบายใจมากขึ้นเมื่อดึงตนเองกลับมาแล้วหญิงสาวก็มองตรงไปที่กู้เจียห้าวออีกครั้ง แน่ละที่คำพูดของซูหอรานทำให้สีหน้ากู้เจียห้าวอเปลี่ยนสีไปทันที ยังไง เธอรู้ได้ยังไงกัน กู้เจียห้าวอถามด้วยใบหน้าที่หวาดกลัวแต่เขาก็ยังลดเสียงของตนเองแผ่วลงโดยไม่รู้ตัว ก็ไม่ใช่ว่านายท่านกู้พูดถึงว่าฉันมีลูกค้าของตัวเองอยู่ตั้งมากมายไม่ใช่หรือคะ ซูหอรันไม่ได้บอกเขาว่าข้อมูลของเธอได้มาจากนางเอก ไม่ใช่เพราะเธอใจดีและไม่อยากจะสร้างปัญหาให้นางเอกผู้ไร้เดียงสาและสูงส่ง หากแต่ในฐานะตัวประกอบตายอนาถที่ถูกปลดออกแล้วในตอนนี้ หญิงสาวไม่ต้องการที่จะไปเกี่ยวข้องอะไรกับพระเอกและนางเอกทั้งสิ้น อย่างไรก็ตามทำให้กู้เจียห้าวอเริ่มเชื่อและคิดอย่างจริงจังว่าใครที่นำความลับของเขาไปบอกเธอกัน กลโกง 3-4 นาที ในเวลาเดียวกันสายตาของเขาที่มองมายังซูหอรานก็ปราศจากความเป็นมิตรเช่นกัน เพิ่งมนับว่า10 ปีนี้เธอได้เรียนรู้อะไรๆจากที่แบบนะไม่น้อยเหมือนกันนี่ เธอรู้จักที่จะแบล็กเมล์คนซะด้วย ยกเว้นแต่ว่า จุดจุดจุดเขากัดฟันแน่นหากแต่ท่าทีก็ยโสขึ้น เธอยังคิดว่าเธอจะเดินออกไปจากที่นี่วันนี้ได้หรือไง สุดท้ายแล้วไม่ต้องกล่าวถึงอดีตที่ผ่านมาของเขา กู้เจียห้าวอก็เป็นตัวร้ายที่มีประสบการณ์และสามารถกลับลำได้อย่างรวดเร็วมาที่เธอ หรือไม่ตัวเขาก็คิดเช่นนั้นในฐานะตัวประกอบบทร้ายในนิยายแล้ว ซูหอรันไม่ได้รู้สึกตกใจกับท่าทีของเขา หญิงสาวอาจจะประหลาดใจกับสิ่งที่เขาพูด หากแต่เธอก็แสร้งทำเป็นสงบนิ่งพร้อมรอยยิ้ม ฉันลืมบอกไปตอนที่ฉันฝากโทรศัพท์ไว้ตรงทางเข้า ฉันส่งข้อความไปหาตำรวจว่าฉันถูกลักพาตัวน่ะ พวกเขาน่าจะมาถึงเร็วๆนี้โดยใช้ GPS นะ แน่แล้วว่า หญิงสาวกล่าวหลังจากหยุดเล็กน้อย กับคนที่มารวมตัวกันอย่างไม่เปิดเผยบวกกับคนที่ไม่ได้สำคัญอะไรอาจจะไม่ใช่เป็นเรื่องใหญ่อะไร แม้แต่ตระกูลอย่างเช่นตระกูลกู้ก็สามารถปกปิดได้ เพียงแต่ว่าฉันได้ยินมาว่ามีการโปรโมทเรื่อง เมืองที่มีอาคารดีและปลอดภัยที่สุดในเมืองเปยอเมื่อเร็วๆนี้เท่าที่ฉันจำได้หัวหน้าหวังดูเหมือนจะเป็นผู้นำขององค์การโปรโมทนี้นะ ชีวิตของฉันจะมีค่ามากหรือน้อยหรือเปล่า หรือว่าฉันจะอยู่หรือตายก็คงไม่สำคัญอะไร แต่ว่าตระกูลกู้จะผิดหวังไหมนะ เธออกู้เจียห้าวอยากจะโต้กลับในสิ่งที่เธอพูดหากแต่ก็ตระหนักได้อย่างรวดเร็วว่าเขาไม่อาจจะแก้ไขอะไรได้ การฆ่าโสเภณีอาจจะไม่ใช่เรื่องใหญ่อะไร แต่คงเป็นเรื่องโง่หากมันนำปัญหามาให้ตัวเขาเอง อีกประการเมื่อไหร่กันที่นางโสเภณีนี่ฉลาดขึ้นมา หรือว่านี่จะเป็นสัญญาณส่งมาให้เขา อาจมีคนส่งเธอมาที่นี่เพื่อสร้างปัญหาให้กับตระกูลกู้ก็เป็นได้ หลังจากกู้เจียห้าวจ้องซูหอรานและบรรยากาศก็เต็มไปด้วยความกระอักกระอ่วน ซูหอรานก็หันมากล่าวกับซูหานว่า ไปกันเถอะ ผม.ซูฮานขมวดคิ้ว ซูฮานอาจจะอายุน้อยแอละอ่อนประสบการณ์ หากแต่เขาก็ฉลาดเด็กหนุ่มรวบรวมบทสนทนาระหว่างซูหอรานและผู้ชายคนนี้ที่กล่าวว่าเราก็แค่ต้องการเพิ่มจำนวนหัวและหาเพื่อนในงานเลี้ยงระดับสูงเท่านั้น ดูเหมือนนะว่างานเลี้ยงนี้จะไม่ได้เป็นไปอย่างที่เห็น ไม่ต้องพูดถึงการปรากฏตัวของซูหอรานที่เหมือนถังน้ำเย็นที่ราดลงบนตัวเขา ซึ่งก่อให้เขาเกิดความตื่นตัวก่อนหน้านี้ เขาเองก็อยากออกไปถึงแม้ว่าซูหอรานจะไม่ได้พูดก็ตาม ต้องพูดว่าเขาอยากจะออกไปจากงานนี้แต่เขาไม่อยากไปกับเธอ แต่ตอนนี้ซูหอรันไม่ให้โอกาสเขาปฏิเสธ หญิงสาวคว้าแขนของเขาและลากเขาออกไป ไปจากแมนชั่น หลังจากหายจากการตกตะลึงที่เธอพบความลับของเขาและใครก็ตามที่ส่งเธอมา กู้เจียห้าวอก็อยากจะฆ่าเธอทิ้งทันที น่าเสียดายราวกับงูที่ถูกบีบรัด เขาไม่อาจจะได้ทันไหวตัวท้ายที่สุดกู้เจียห้าวอก็ได้แต่มองด้วยสายตาดังงูพิษไปยังซูหอรานซึ่งจากไปแล้ว ในขณะที่เขาวาดแผนว่าเขาจะทรมานนางโสเภณีคนนี้จนตายอย่างไรเพื่อให้ทุกอย่างจบลง จุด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  ในทางกลับกันทั้งสองต่างก็เดินออกไปจากคฤหาสน์ของซาน และซูฮานก็รีบดึงมือของซูหอรันออกไปอย่างไม่ลังเล ซูหอรันซึ่งพ้นจากสถานการณ์ก่อนหน้านี้ที่ทำเอาหลังของเธอเปียกชุ่มไปด้วยเหงื่อเย็นเยียบอ เมื่อเธอได้สัมผัสอากาศบริสุทธิ์ในที่สุด หญิงสาวก็ถอนหายใจออกมาได้อย่างโล่งอกและแขนขาที่รู้สึกราวกับถูกทิ่มแทงโดยหนามแหลมของเธอก็ชาทันที เธอจึงสะดุดเมื่อซูฮานปัดมือของเธอออกไป แม่ลูกกำมะลอ1 3-4 นาทีซูฮานก็รู้สึกประหลาดใจกับตนเองเมื่อเขาพบว่าซูหอรันเกือบจะหกล้ม โดยสัญชาตญาณเขาเอื้อมมือไปจับเธอ แต่บังคับตัวเองให้ดึงมือกลับในวินาทีต่อมา ความรู้สึกผิดและความกังวลที่ฉายผ่านใบหน้าของเขาถูกแทนที่ด้วยความเย็นชาของเขาอย่างรวดเร็ว เมื่อซูหอรันประคองตนเองได้ในที่สุด และเงยหน้าขึ้นมองซูฮานซึ่งหล่อเหลาจนแม้แต่มนุษย์หรือเทพเจ้าต่างก็อิจฉา ซึ่งกำลังมองเธออย่างเย็นชาห่างเหินและเต็มไปด้วยความรังเกียจ ในชั่วขณะที่ซูหอรานมองมาซูฮานก็พลันก้าวถอยหลังไปหนึ่งก้าว ราวกับเธอว่าเป็นเชื้อโรคริมฝีปากของซูหอรันบิดเบ้หญิงสาวเกือบจะตบไปที่ลูกเนรคุณคนนี้ของเธอ อาจเพราะซูฮานสัมผัสได้ว่ามีบางอย่างผิดปกติในงานเลี้ยงของกู้เจียห้าวอ หากแต่ก็ไม่ได้ตระหนักถึงอันตรายที่แท้จริง ซูหอรานในทางกลับกันซึ่งได้อ่านนิยายต้นฉบับมาแล้ว หญิงสาวตระหนักได้เป็นอย่างดีว่าหากว่ามีอะไรผิดพลาดไป เขาทั้งคู่คงได้ตายที่ตระกูลกู้เป็นแน่แท้ เธอเสี่ยงชีวิตของเธอไปพาเขาออกมาจากที่นั่น แต่สิ่งที่เธอได้กลับมาคืออะไรกัน ไม่เพียงแต่เจ้าลูกสำเร็จรูปไม่ได้ประทับใจกับความพยายามของเธอแล้ว เขายังส่งสายตามาในทำนองฉันกำลังมองมาที่ผู้ป่วยโรคติดต่อที่ฉันควรถอยห่างออกมา อีกด้วยหากแต่เธอก็ค้นพบด้วยตนเองในทันที บอสตัวร้ายในอนาคตคนนี้มีเหตุผลที่จะไม่ชอบแม่ของตัวเองเป็นอันมาก ยิ่งไปกว่านั้นเจ้าของร่างเดิมก็ไม่เคยต้อนรับเขาด้วยอ้อมกอดเลย เท่าที่ซูหอรานวิตกก็เพียงแค่การกำเนิดอย่างไม่ได้ตั้งใจของซูฮานเท่านั้น ในตอนแรกหลังจากที่ซูหอรานได้แผลเป็นมาและถูกล่วงละเมิดเธอก็ไม่เคยรู้มาก่อนนะว่าเธอตั้งครรภ์แล้ว ต่อเมื่อเธอมารู้และอยากจะไปทำแท้งมันก็สายเกินไปแล้วในตอนนั้นซูหอรานให้กำเนิดซูฮานในห้องน้ำที่อพาร์ตเมนต์ที่เธอเช่าไว้ ปฏิกิริยาแรกของเธอก็คือโยนเขาทิ้งลงในขยะ แต่เพื่อนบ้านของเธอไปเห็นเข้าจึงแจ้งตำรวจและทำให้ช่วยชีวิตทารกบริสุทธิ์กลับมาได้ อาจเป็นเพราะเจ้าของร่างเดิมคิดหาหนทางฆ่าเขาหลายหมื่นวิธี แต่มีหลายหมื่นวิธีนั้นมีเพียงวิธีเดียวคือฆ่าเขา แต่เป็นเพราะกลัวกฎหมายซูหอรันซึ่งไม่มีทั้งเงินและอำนาจจึงไม่มีทางเลือกนอกจากเก็บเขาไว้กับเธอ ไม่มีทางที่ซูหอรานซึ่งอายุเพียงแค่นั้นจะดูแลเด็กได้ดี ไม่ต้องไปพูดถึงว่าเด็กคนนี้ก็เปรียบเสมือนฝันร้ายของเธออีกด้วย ซูหอรานมีความรู้สึกที่ซับซ้อนต่อซูฮาน อาจจะเป็นเพราะสัญชาตญาณของความเป็นแม่หากแต่ไม่มากพอ โดยมากเธอจึงรู้สึกทั้งไม่พอใจและกลัวเขา วิธีที่ซูหอรานเลี้ยงดูเขานั้นแย่ยิ่งกว่าการดูแลสุนัขจรจัดเสียอีก บางครั้งซูหอรานก็จะหายไปหลายวันในขณะที่ซูฮานซึ่งอายุเพียงไม่กี่ขวบนั้นก็หนีพ้นจากการรอดตายได้ก็เพราะได้อาหารจากเพื่อนบ้าน จึงไม่แปลกหากว่าเขาจะเปลี่ยนไป แค่ความจริงที่ว่าเขาสามารถมีชีวิตรอดมาจนเป็นผู้ใหญ่ก็เป็นเรื่องมหัศจรรย์ในตัวมันเองแล้ว จึงเป็นธรรมดาที่ซูฮานและซูหอรานจะเหมือนคนแปลกหน้าต่อกัน สำหรับความรังเกียจนั่นก็เป็นเรื่องปกติเช่นกัน ถ้าเป็นตัวเธอเองแล้วมาพบว่าแม่ของตัวเองนั้นทำงานแบบที่ซูหอรันทำนั้น เธอก็คงไม่พอใจเช่นกันไม่ต้องพูดถึงแค่ว่าซูฮันเองก็อยู่ในวัยที่รู้ว่าอะไรดีอะไรไม่ดีและกำลังอยู่ในวัยต่อต้านอีกด้วย ซูหอรันที่อยู่ในฐานะคนนอก ไม่ได้ไม่พอใจในตัวซูฮันเช่นเจ้าของร่างเดิม ควรจะพูดว่ามันเป็นเรื่องที่เป็นไปไม่ได้สำหรับเธอซึ่งไม่เคยแม้แต่จะมีความสัมพันธ์กับใครอย่าว่าแต่แต่งงานมีลูกเลยแล้วกลับต้องมารับบทบาทของแม่อีก กล่าวถึงตรงนี้เมื่อมองไปที่ใบหน้าของซูฮันซึ่งเริ่มย่างเข้าสู่วัยรุ่น ซูฮอรันก็แอบส่ายศีรษะในใจพร้อมถอนหายใจ อย่างน้อยในอนาคตเขาก็เป็นตัวร้ายที่สามารถต่อกรกับลูกของพระเอก แน่นอนที่สุดที่เขาฉลาดมากแถมยังหล่อระดับท็อปอีกด้วย นี่ถ้าเขาไม่บิดเบี้ยวไปเขาก็สามารถเป็นชายหนุ่มผู้โดดเด่นอย่างแน่นอน อาจบางทีการเป็นบอสผู้ยิ่งใหญ่ได้ก็เพราะเหตุผลเหล่านี้ อีกทั้ง